สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวเบญจวรรณ ลิ่มทอง นักศึกษาระดับชั้นปริญญาตรี สาขาการตลาดเทียบโอน ปี 1 รหัสนักศึกษา 65114682007 ค่ะ วันนี้ดิฉันจะมาอัดคลิป Input Process Output Feedback ค่ะ Input ของเรานะคะจะมีเสื้อกะละมัง แล้วก็หนังยาง และไฮเตอร์ค่ะ เอา Process ของเรานะคะคือ 1 นำเสื้อมาทำแบบในคลิปได้เลยค่ะ มาม้วนๆ แล้วก็เอายางมัดไว้ได้เลยค่ะ แล้วหลังจากนั้นนะคะ เราก็ต้องเอาเสื้อใส่ในกะละมังหรือภาชนะอื่นๆ ได้เลยค่ะ และนำไฮเตอร์มาราดลงบนเสื้อ และทิ้งเอาไว้ประมาณ 30 นาทีค่ะ แล้วนำไปซัก แล้วก็สามารถใช้ได้เลยค่ะ Process ของเรานะคะ คือนำเสื้อของเราที่เก่าแล้วสามารถนำมาใช้ใหม่ได้ แล้วก็มีสีสันใหม่ลวดลายใหม่ค่ะ Feedback ของเราคือดีค่ะ ลูกค้าชอบ เพื่อนชอบค่ะ ทุกคนชอบค่ะ